ส่องโมเมนต์พี่สายฟ้าพี่พายุคลั่งรักน้องเกลแต่ละช็อตดีต่อใจ เผลอแป๊บๆน้องเกลเด็กหญิงแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ทายาทคนที่สามของคุณแม่คนสวยชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตก็อายุเข้าห้าเดือนแล้วล่ะค่ะ พัฒนาการเนี่ยเติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดูเป็นเจ้าหญิงของพี่ชายสายฟ้าพายุ แถมยังเป็นซุปตาตัวจิ๋วขวัญใจพี่ๆแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ วันนี้เราก็ได้รวบรวมโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่ชายทั้งสองสายฟ้าและพายุกับโหมดพี่ชายคลั่งรัก และก็เหินน้องสาวแบบหนักมากเลยล่ะค่ะ
ย อืมรักจังเลยรักจังเลย รัก
เอะอะกอด เอะอะหอมน้องตลอดเห็นแล้วอบอุ่น ละมุนหัวใจสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ